วิธีป้องกันจากเจ็ดคราบสิ่งสกปรกที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ถึงแม้ว่าเราคิดว่าเราดูแลรถของเราอย่างดีแล้ว แต่ทุกครั้งที่เราออกจากบ้านก็จะพบแต่คราบสิ่งสกปรกที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย ซึ่งมันทำให้เรารำคาญใจต่อรถที่เรารัก มาดูกันค่ะ ว่าจะมีคราบสิ่งสกปรกที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มีคราบอะไรบ้าง และมีวิธีป้องกันจากพวกมันได้อย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ โยเกิร์ตหรือขี้นกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไร
ฮะ จะชิมว่ามันโยเกิร์ตหรือขี้นกอ่ะ
ขี้นกก็ดิ
เนี่ยก็เป็นปัญหาอีกหนึ่งอย่างเลยนะสำหรับขี้นกเนี่ย รู้ไหมว่ามันอาจจะไม่ใช่ปัญหาเล็กๆนะ ถ้าปล่อยขี้นกไว้นานๆเนี่ย อาจจะทำให้สีของเราเสียได้เลย
อืม วิธีป้องกันใช้สเปรย์ทำความสะอาด ฉีดสเปรย์ลงบนผ้าไมโครไฟเบอร์แล้วทำความสะอาดเบาๆ เพราะว่าในขี้นกมักจะมีเศษกรวดหินเล็กๆอยู่เต็มไปหมดเลย ถ้าเราเช็ดแรงมันจะทำให้สีรถของเราเป็นรอยได้ ถ้าปล่อยขี้นกเกาะรถไว้นานๆนะคะ มันจะทำให้รถของเราเป็นด่างได้ด้วยค่ะ
โห โดนรถไปเยอะเลยอ่ะ เนี่ยพี่ลุง เมื่อวันก่อนมีคนงานเขามาทำถนนแล้วทีนี้เขาลาดยางมะตอย มันก็กระเด็นเลอะรถหมดเลยอ่ะ
หรออืม
เออดูดิ
บนถนนที่มีการซ่อมแซมผิวถนนหรือราดยางมะตอยใหม่ๆที่ยังไม่เซ็ตตัวดี หากเป็นเส้นทางที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือจำเป็นต้องใช้ ก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย จากเจ้าเศษยางมะตอยที่ยังไม่แห้งดี จะกระเด็นมาติดรถเราได้ค่ะ
อ้าวแล้วทำยังไงอ่ะ
วิธีป้องกัน หากโดนเศษยางมะตอยกระเด็นโดนรถยนต์ให้รีบทำความสะอาดด้วยน้ำมันสนหรือน้ำมันก๊าซนะคะ อย่าปล่อยให้แห้งแข็งนะคะ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยจะช่วยทำให้เศษยางมะตอยหลุดออกได้ง่าย ถ้าปล่อยให้แห้งแข็งนะคะ มันจะทำให้สีรถของเราเนี่ยไม่สวยนะคะ เฮ้ยฝุ่นเยอะเชียว ขอเขียนหน่อยนะ
หยุดเลยเขียนไม่ได้นะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะว่านิ้วของเราที่กดลงไปจะทำให้รถของเราอ่ะเป็นรอยได้ เพราะว่ารถอ่ะมีฝุ่นใช่ไหมทำให้รถของเราเป็นรอยไม่สวยได้นะ
อืม ใช่ค่ะ เราควรทำความสะอาดรถอย่างสม่ำเสมอ อย่าปล่อยให้ฝุ่นเขินรถจนเกินไป เพื่อกันกลุ่มวัยรุ่นและพวกกลุ่มมือบอลมาขีดเขียนรถของเราเล่นค่ะ และทุกๆ ครั้งเราควรทำความสะอาดและเพิ่มผลิตภัณฑ์ เพิ่มความเงาเพื่อที่จะให้ฝุ่นต่างๆ ไม่เกาะกับตัวรถของเราได้ง่ายขึ้นค่ะ อุปกรณ์ทำความสะอาดรถที่สกปรกสำหรับบางคนที่ใช้ผ้าผืนเดียวในการทำความสะอาดรถทั้งคันนะคะ ซึ่งการทำแบบนี้จะทำให้ฝุ่นเกาะกับตัวผ้าได้ง่าย แล้วเวลาเราทำความสะอาดรถก็ทำให้เกิดการเป็นรอยได้ง่ายขึ้นค่ะ
ค่ะข้อแนะนำนะคะในรถหนึ่งคันเราควรใช้ผ้าอย่างน้อยสามผืนเพราะว่าแต่ละจุดของรถมันจะมีความสะอาดและสกปรกไม่เท่ากันถ้าเราใช้หนึ่งผืนไม่ได้นะคะเราควรใช้อย่างน้อยสามผืนค่ะ
เอาค่ะ โอ้ย รถบรรทุกแทรกมาอีกแล้ว ดูซิฝุ่นคุ้งกระจายเลย เศษหินเศษกรวดกระเด็นกระดอนมาโดนรถหมด รู้ไหมเนี่ยว่ามันทำให้สีรถเป็นรอยอ่ะ
นี่คุณพี่หนูจะบอกให้ คุณพี่ควรเอารถไปทำเคลือบสี และทีนี้มันจะเพิ่มความหนาของชั้นสีรถของคุณพี่ก็จะไม่เป็นรอย
แล้วเราไปเคลือบสีกันเลยดีกว่าปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งเขาก่อน
อ๋อต้องไปส่งก่อนเนาะ
ใช่
โอเค
บ่อยครั้งที่เด็กเติมน้ำมันมักจะพยายามใส่น้ำมันเพื่อให้ค่าน้ำมันมันไม่ตกเศษ จะทำให้น้ำมันล้นออกจากนอกถัง น้ำมันก็จะหยดย้อยตามบริเวณผิวใต้ฝาใส่น้ำมัน ถ้าหากปล่อยมันทิ้งไว้นานๆ และไม่ทำความสะอาดคราบน้ำมันเหล่านั้น จะทำให้ผิวเคลือบรถนั้นถูกทำลาย และจะทำให้ บริเวณผิวนั้นไม่เงางาม
วิธีป้องกันในกรณีที่น้ำมันไหลเยิ้มมาตรงช่องเติมน้ำมันเราควรใช้ผ้าเช็ดทันทีด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์ค่ะ
โอ้ยยังไม่ทันห้าโมงเลยฟ้าก็ครึ้มอีกแล้ว พอฟ้ามืดทีไรแมลงก็เริ่มมาแล้วโอ้ย
โอ้ยพอพูดถึงแมลง ถึงมันจะเป็นสัตว์ตัวเล็กๆนะพี่ แต่มันสร้างความเสียหายกับรถของเราค่อนข้างรุนแรงเลยนะ เพราะว่าซากของแมลงมันจะมีความเป็นกรด แล้วทีเนี้ยเวลาแมลงมาชนรถของเราแล้วตายขึ้นมากรดจากตัวของแมลงอ่ะ มันก็จะมาทำลายกัดกร่อนสีรถของเราได้เหมือนกันนะพี่ อืม
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ็ดคราบสิ่งสกปรกที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้มักเป็นปัญหาจุกจิกกวนใจสำหรับคนรักรถค่ะ
ใช่เลยค่ะ แต่ก็สามารถนำวิธีแก้ไขปัญหาเบื้องต้นของเรานำไปปรับใช้ได้เลยนะคะ
ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอพวกเราฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่อง ห้าสิบสี่ นิวัฒน์ออโต้คาร์ด้วยค่ะ